เอ็ดตะโร สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับครูและพี่โนเป็นประจำแบบนี้นะครับทุกวันจันทร์อังคารเวลา
จ้ะ
18:20 น.ในรายการเรื่องเด็ดเอ็ดตะโลครับ
เรื่องเด็ดเอ็ดตะโลค่ะเอ็ดตะโลกันตอนเย็นๆนะคะดูกันแบบเพลินๆสบายๆมีร้านเด็ดๆเล็กๆไม่ต้องใหญ่แต่ว่าเน้นอร่อยนะคะมาฝากคุณผู้ชมกัน
ครับ ฮะ อ่า ครับ
มีเรื่องราวสาระความรู้ที่เที่ยวตลาดน่ารักอะไรก็มีมาฝากกันตลอดเลยนะคะ
ใช่แล้วครับช่วงแรกของเรานะครับเดี๋ยววันนี้ผู้จะพาไปชี้เป้าสถานที่ท่องเที่ยวดีกว่า
ยังไง โอ้จ้ะ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับใครที่ชอบปลูกป่าชายเลนเนี่ยชมธรรมชาตินี่แนะนำเลยนะฮะและที่สำคัญนะครับที่นี่เนี่ยเขามีการแบบกินซาซิมิ
อืม ค่ะ
เป็นซาซิมิปลาเก๋านะฮะท่ามกลางธรรมชาติของป่าชายเลน
อ๋อ เหรอโอ้โหบรรยากาศเกินปุยมุ้ยใช่ไหมเกินปุยมุ้ยเออ <laughs> เออ
เป็นไงพี่ <laughs> มันจะเกินปุยมุ้ย และที่สำคัญกว่านั้นพี่ป่านี้นะครับป่าชายเลนนี้เกิดจากการร่วมมือกันของชาวบ้านในชุมชนนะครับกับหน่วยงานภาครัฐที่เขาเข้ามาสนับสนุนด้วยเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าที่นี่นะครับมันจะโอ้โหบรรยากาศจะดีขนาดไหนและป่าอุดมสมบูรณ์แค่ไหนนะครับป่าชายเลนของเขานะฮะไปกันที่บ้านควนต่ออำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ครับ
อืม ค่ะ
เรื่องเด็ดเอ็ดตะโรวันนี้นะครับพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บ้านควนต่ออำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่นะครับที่นี่นะครับต้องบอกเลยว่าคุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะมาทำกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์กันได้นะครับจะมาปลูกป่าหรือว่าล่องเรือแบบนี้นะครับก็สามารถทำได้เหมือนกันซึ่งตอนนี้เนี่ยผู้ล่องเรืออยู่ในคลองควนต่อนะฮะซึ่งจะเห็นว่านี่จะเห็นกระชังของชาวบ้านนะครับเป็นระยะระยะเลยนะครับมีเยอะมากเลยนะครับก็จะเห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านด้วยและที่สำคัญนะครับสองฝั่งคลองนะครับเต็มไปด้วยป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์มากๆเลยครับ และตอนนี้นะครับผู้ก็อยู่กับบังสมาแอร์นะฮะ
บางสมัยครับผม
คนที่พาผู้มาทำกิจกรรมนี่ก็คือหนึ่งในกิจกรรมที่สามารถมาทำได้ใช่ไหมท่านนักท่องเที่ยวเนาะก็คือการปลูกป่า
ครับผมครับได้ครับปลูกป่า
ปลูกป่า
แล้วก็ชมป่าชายเลน
ครับ
ครับ
ข้างหลังนี่ครับคุณผู้ชมคือมันแน่นปึ๊กมากเลยนะป่าเรา
แน่นปึ๊กครับแน่นแล้วก็มีพืชหลายชนิดด้วย
ฮะ
ครับ
คือที่ผู้รู้มาเนี่ยคือป่านี้คือชาวบ้านเขาร่วมกันปลูกเงี้ย
ร่วมกันปลูกครับ
เหรอ
ครับ
มันเสื่อมโทรมเพราะอะไรก่อนนะ
สำหรับก็จากการตัดไม้เผาถ่านตัดทุกวันนะครับตัดทุกวัน
อ๋อจ้ะ จ้ะ
วันละเป็นร้อยลำอะครับ
อืม
คิดดูถ้าปีกี่ร้อยลำครับรวมกันแล้ว
ฮะ ครับ
ครับมันก็หมดเพราะไม่มีการปลูกมีแต่ตัดอย่างเดียวทำลายอย่างเดียว
ใช้อย่างเดียวไม่ได้ใช้ปลูกคืนเขา
ครับผม ครับ ไม่ได้ปลูกคืนการที่ชาวบ้านจะมาหาทำปลูกขนำอะไรสักหลังอย่างเนี้ย
ฮะ
เมื่อก่อนนี่หาไม่ได้การหากินก็ ชาวบ้านก็ดีขึ้นมากครับ
อืม
เราไม่ว่าเมื่อกี้ก็เห็นว่าจะตุกปูดามหอยจุกแจงหอยเข็มใช่ไหมหอยกันอะไรอย่างเนี้ยในป่าชายเลนเนี่ยข้าววันนี้เนี่ยแหละครับชาวบ้านก็ได้ลงมาเก็บที่ตามต้นไม้ป่าชายเลนเนี่ยแหละครับเอาไปขาย
อ่า เข้าไปในนี้แหละ อ่า อ๋อครับ
เก็บสบายอะครับไม่เหมือนในอดีต
อ่า คือมันสมบูรณ์มากอะเนาะ
สมบูรณ์ของความสูงแล้วก็ต้นไม้ก็ยืนต้น
ครับ
สวยด้วยแต่ในอดีตมันไม่มีไม้ยืนต้น
อ่า ครับ
มีแต่พุ่มไม้เล็กๆต่ำๆเนี่ยนะครับ
อืม อืมแล้วก็นี่แหละก็ได้ชาวบ้านก็ได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้เลยใช่ไหมฮะ
ครับผมครับผมครับครับ
คือใช้เวลานานไหมครับกว่าจะได้แบบนี้
เริ่มจากปี 2548 นะครับก็การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ
จ้ะ ครับ
ได้สนับสนุนให้ชาวบ้านร่วมกันปลูกป่าตอนที่เริ่มใหม่ๆก็ มาเนี่ยต้นขนาดนี้แหละครับเนาะเราเอาต้นกล้ามาปลูกแล้วก็เป็นฝักลูกกงกลางลูกสะแหมแล้วก็ลูกตะบุนดำตะบุนขาวเนี่ยเป็นฝักเล็กๆแล้วก็มาปลูกหลายล้านต้นนะครับ
จ้ะ อืม ครับ ครับ อืม ฮะ อ๋อ
เพราะ500 ไร่เนี่ยเพราะว่าการปลูกเนี่ยห่างประมาณ1 เมตรต่อต้นนะครับ1 เมตรต่อต้น1
อืม
เมตรต่อต้น
ครับ
แล้วก็500 ไร่คิดดูเท่าไหร่
นี่ครับตอนนี้นะฮะเราเดินเข้ามาหน่อยนึงนะเข้ามาในป่าชายเลนนะครับเพื่อที่จะมาอยู่ในจุดที่เราจะปลูกกันคือไม่ได้ปลูกตามริมฝั่งแบบนั้นเนาะ
ครับ ครับ ไม่ใช่ครับ
คือตรงนี้เนี่ยที่เราต้องเดินเข้ามาปลูกนี่เหมือนเป็นลักษณะของการแบบปลูกเสริมเขาอย่างนี้เหรอ
ปลูกเสริมครับปลูกเสริม
อ๋อ
ปลูกเสริม
คือไม่ใช่ว่าปลูกแบบว่า จิ้มลงไปแล้วก็ไปไม่ใช่
ครับ นอกจากกระปลูกแล้วเราก็ต้องกำจัดวัชพืชด้วยเก็บให้มันต่ำลง
มาครับ อืม
อย่าให้มันทับกับต้นไม้
ครับ
คือให้ต้นไม้มันขึ้นสมบูรณ์ของมัน
อย่างนี้แสดงว่าป่าที่เราเนี่ยที่เราปลูกกันอยู่เนี่ยครับคือชาวบ้านกับทางกฟผนี่เขาเข้ามานี่คือไม่ได้ปลูกแล้วก็ให้มันโตตามธรรมชาติเนาะมีการจัดการใช่ไหมครับ
ครับ มีการจัดการดูแลบำรุง
ก็คือ หลวมไปเราเสริมตรงไหนแน่นไปเราเอาออกไปปลูกตรงอื่น
เสริมครับ เอาออก ใช่ โอเค
เรียบร้อยอันนี้คือเราดูระยะแล้ว
ดูระยะและห่างครับ
โอเค
โอเค
มาฮะ นี่นะครับเดี๋ยวจะปลูกตรงจุดนี้ด้วยนะครับสังเกตว่านี่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่โล่งเลยนะครับเนาะแล้วพอมันโล่งอย่างเงี้ยพอมันไม้อื่นอย่างเงี้ยครับพอโตเต็มที่ปุ๊บพอมันโล่งปุ๊บเราก็มาปลูกเสริมได้จุดนี้เลยใช่ไหมครับจะนี่จะกระเจาะรูไว้ให้ขุดไว้แล้วเราก็ดันลงไป
ครับ มาปลูกเสริม ครับ
ป่าชายเลนนั้นนอกจากจะเป็นเหมือนกำแพงธรรมชาติที่ช่วยป้องกันปัญหาการถูกกัดเซาะชายฝั่งได้แล้ว ป่าชายเลนยังเป็นแหล่งอาหารและแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำที่สำคัญ ดังนั้นการดูแลป่าอย่างถูกวิธีที่ทางกฟผ.ลงมาส่งเสริมและให้ความรู้กับคนในชุมชน และให้คนในชุมชนได้มีส่วนร่วมในการดูแลป่าอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 5 ปี ตั้งแต่เริ่มปลูกจนถึงปัจจุบัน เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความสำเร็จในการร่วมกันดูแลป่าของกฟผ.และชาวบ้าน ก็คือผืนป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์และทรัพยากรธรรมชาติที่คนในพื้นที่สามารถใช้ประโยชน์ในการหาอยู่หากินครับ และนอกจากการเข้ามาสนับสนุนเรื่องของการปลูกและฟื้นฟูป่าชายเลนแล้ว ทางกฟผ.ยังเข้ามาสนับสนุนการทำกระชังปลาให้กับชาวบ้าน เพื่อเป็นอีกหนึ่งอาชีพ อย่างเช่นการทำกระชังปลาเก๋าครับ เห็นล่องเรือผ่านมาแต่ละบ้านนี่ก็คือเป็นปลาเก๋าหมดเลยไหมหรือ
เป็นปลาเก๋าครับเนี่ยสองสามอย่างนะเก๋าส้มเก๋าดำเก๋าแดงนี่นะครับ
หรอทำไมถึงเลี้ยงแต่ปลาเก๋าเลยล่ะ
เพราะว่า รอบๆบริเวณที่เป็นคลองเนี่ยที่ป่าชายเลนทั้งหมดน่ะ
ครับ
มันเป็นที่อยู่ของปลาเก๋าส้มนี่ด้วยครับ
แสดงว่าปลาเก๋านี่คือเราก็ไม่ต้องไปซื้อพันธุ์อะไรมาเลยแล้วก็เอาหาจากในพื้นที่เราเนี้ย
ครับผม
อ๋อ
หาในคลองควนต่อนะครับ
แล้วส่วนใหญ่ก็คือเอามาเนี่ยแล้วก็เอามาเลี้ยงไว้แล้วก็ขาย
ครับผม
อ๋อ ปลาเก๋าที่ชาวบ้านหาได้ในคลองควนต่อเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้เห็นความสมบูรณ์ของทรัพยากรในพื้นที่ที่เริ่มกลับมาพร้อมๆกับป่าชายเลนที่สมบูรณ์ขึ้นครอบครัวไหนมีอาชีพหาปลาเก๋าก็จะมีรายได้จากการนำลูกพันธุ์ที่หาได้ตามธรรมชาติมาขายให้กระชังส่วนครอบครัวไหนที่ทำกระชังปลาก็จะนำมาเลี้ยงต่อเพื่อเพิ่มมูลค่าต่อไปครับ ส่วนนักท่องเที่ยวที่หากมาเที่ยวบ้านควนต่อแล้วอยากชิมปลาเก๋าสดๆแล้วล่ะก็รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ มาแล้วครับคุณผู้ชมฮะสดสดจากกระชังนะครับแล่ลงสู่จานแบบนี้เลยนะครับมีน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนะครับซึ่งฝีมือเหล่านี้นี่ก็มาจากชาวบ้านทั้งนั้นเลยนะครับเป็นฝีมือของชาวบ้านทั้งหมดเลยนะครับนี่นั่งทานซาซิมิปลาเก๋าแบบนี้นะครับท่ามกลางบรรยากาศของป่าโกงกางป่าชายเลนแบบนี้โอ้โหสุขใดเล่าจะเท่านี้นะครับ คือเนื้อมันแน่น มันหวานแล้วมันหนึบๆเลยนะครับคือสดมากนะคุณผู้ชมฮะแล้วนี่ฮะเห็นความใสของเนื้อไหมครับ นี่ขึ้นจากกระชังเราแล่ให้เลยนะฮะและอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะบอกว่าควรมาลองเลยนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดมากนะครับ เปรี้ยวหวานเค็ม เผ็ดกำลังดีเลยนะครับ นี่นะครับถ้าคุณผู้ชมดูแล้วนะครับรู้สึกว่าอยากที่จะมาล่องเรือชมป่าชายเลนแบบพูนะครับได้กินซาซิมิบนเรือแบบนี้ด้วยนะครับหรือว่าอยากที่จะมาซื้อพันธุ์ปลาอยากจะเอาไปซื้อไปเลี้ยงไปเพาะพันธุ์นะครับหรือว่าจะซื้อไปเนี่ยเอาไปทานหรือว่าซื้อไปขายหรือว่าจะมาทานที่นี่ก็สามารถติดต่อกับทางชุมชนบ้านควนต่ออำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ได้เลยนะครับ มากนะครับ